ถัดเท้าเท้าเสมอกันหมายถึง การย่ำเท้าด้วยเท้าข้างใดข้างหนึ่ง และเท้าอีกข้างหนึ่งวางด้วยจมูกเท้า โดยนำเท้าใส่พื้นแล้วยกขึ้น และวางลงกับที่เดิม